ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้พูดคุยกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านกษิต ภิรมย์นะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านและผู้ฟังด้วยครับ
ท่านรัฐมนตรีครับเราเสียเปรียบมากในเรื่องการต่างประเทศใช่ไหมครับ
ไม่จริงฮะ
ช่วยกรุณาอธิบายหน่อยครับ
เพราะเรามีคนมีฝีมือเยอะแยะเต็มกระทรวงต่างประเทศ
ครับ
รวมทั้งอดีตทูตอดีตอธิบดีปลัดกระทรวงเยอะแยะไปหมดฮะ
ครับ
เราไม่ขาดคนที่มีฝีมือ
ครับ แล้วที่เขาไปฟ้องก่อนอะไรก่อนนี่เราเสียเปรียบไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
ไม่มีความเสียเปรียบฮะเพราะว่าการฟ้องร้องของเขาจากมุมมองของผมคิดว่าบ้าบอ
<laughs> ดีฮะ
ที่มาจากความบ้าความไร้สติของทั้งพ่อลูกตระกูลคุณ
ครับ อ๋อ
ก็ไม่ต้องไปเต้นแรงเต้นกาด้วยเขาอยากไปพูดอะไรเราก็ใจเย็นๆนั่ง
ครับ
ทอดอารมณ์คิดอ่านแล้วก็ค่อยๆชี้แจงต่อประชาคมโลกประชาคมอาเซียน ไม่มีอะไรต้องรีบเร่งเพราะว่าเราเป็นอยู่ฝ่ายถูกต้องเราเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำก็ชี้แจงไปข้อเท็จจริงมี
โอ้ไป โอ้สุดยอดครับเป็นคำพูดที่ทำให้คนไทยสบายใจขึ้นแยะเลยครับก่อนที่จะมาเจอท่านเนี่ยคนฝากถามกันเต็มเลยว่าเอ๊ะเราดูเหมือนเสียเปรียบในด้านการต่างประเทศนะได้เปรียบอยู่อันเดียวคือเรื่องการทหารนะครับ
ไม่มีฮะ
ครับ
เรามีความพร้อมเรามีบุคลากร นะฮะทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศทางด้านการร่วมมือในระดับภูมิภาคอาเซียนเราก็มีผู้ชำนาญการเกี่ยวกับกิจการของสหประชาชาติ
ครับ
เยอะแยะไปหมดเพียงแต่ว่าเราจะร่วมกันบริหารจัดการ เสริมสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ปรึกษาหารือกันให้มากที่สุดอย่างกว้างขวาง เพราะว่าหลายคนก็มีมุมมองที่ต่างกันมีประสบการณ์ที่ต่างกันแต่ตัวรัฐบาล จะต้องนั่งหัวโต๊ะแล้วก็ฟังทุกหมู่เหล่าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เปิดใจ แล้วก็รักชาติ
อืม
คำถามต่อไปนะครับ ตอบได้ตอบอะไรครับตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาผมไม่มีอะไรนั่นตามสบายถามผมอะไรอยากจะถามก็ถามไม่มีปัญหา
ครับ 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 ครับขอบพระคุณครับเกรงใจท่านนะรัฐมนตรีต่างประเทศชกไม่เต็มหมัดจริงป่ะครับ
มันก็ต้องดูว่าเขาเป็นคนเป็นมาอย่างไร
ครับ
แล้วทุกคนในแวดวงการเมืองราชการก็รู้กันว่าท่านรัฐมนตรีมาริษนี่เป็น ลูกน้องของคุณทักษิณมาแต่อ้อนแต่ออก
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับเป็นเด็กผู้ติดตามคุณทักษิณเพราะฉะนั้นความเป็นตัวของตัวเองไม่มี
ครับ ครับ อืม
การได้มาซึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ใช่เพราะขีดความสามารถ
อืม
หรือความเก่งกล้าในเรื่องการบ้านการเมืองหรือการต่างประเทศ
อืม
แต่เป็นเพราะว่าเป็นผู้สนิทกับครอบครัวชินวัตรเอานี้เป็นตัวตั้งซะก่อน
ครับ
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 เพราะคนเก่งๆเดินกันเต็มประเทศไทย
ครับ
มีความสามารถไม่น้อยกว่าคุณมาริษ
ครับ
แต่ว่าไม่มีสถานะเหมือนคุณมาริษ
อ๋อครับ โอ้เป็นคำตอบที่ผมนับถือท่านเลยครับเยี่ยมมากมันจะได้หายสงสัยทันทีนึงเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้แม่งถือกระเป๋าตามทักษิณไอ้ชิบหายครับ
อืม อืม ทีนี้เขมรเนี่ยเขาพยายามเล่นบทเหยื่อเล่นว่าไทยเนี่ยไปรุกรานเขาเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำเขาถูกรุกรานมีการกล่าวหาว่าเราเนี่ยโอ้โหใช้ระเบิดลูกปลายอะไรแบบนี้ค่ะนี่เราจะไปแก้เกมเขายังไงดีคะท่านคะ
คือไอ้ความชั่วร้ายของตระกูลฮุนนี่มันเป็นมา 30-40 ปีแล้วนะฮะเราต้องไม่ลืมประวัติศาสตร์
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็จะเป็นผู้กระทำ เขาทำร้ายประเทศไทยมาตลอดแม้กระทั่งการที่เขาได้เคยแต่งตั้งอดีตนายกรัฐมนตรีของเขาเป็นที่ปรึกษาของเรามีใครเขาก็ทำกันในโลกนี้
เออใช่ครับ
นะฮะไอ้นี่ไปนี่ให้เห็นซะก่อนแล้ว
ใช่
ก็วิธีที่เขาเก่งที่สุดคือเขาก่อเรื่อง แล้วก็วิ่งไปร้องทั่วโลกว่าฉันเป็นประเทศเล็กๆยากจนเคยเป็นอาณานิคมมาก่อนแล้วนะวันนี้ถูกประเทศไทยที่ใหญ่กว่า
อืม
นะฮะมาลุกลานเขาก็เล่นบทนี้มาเหมือนในอะไรฮะเด็กสร้างบ้านมาตลอดเวลา แล้วก็โลกก็ฟังไอ้ทารกในร่างของผู้เฒ่ากันมา 30-40 ปีแล้ว ก็จะไปคิดว่าชาวโลกสหประชาชาติวงการอาเซียนแวดวงวิชาการนักการเมืองทั่วโลก จะงี่เง่ากันถึงขนาดนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ครับเขาก็เล่นบทบาทตามสติปัญญาต่ำต้อยเล็กๆน้อยๆของเขา ก็เล่นแล้วเล่นอีกเล่นละคร หลอกลวงหลอกตัวเองหลอกชาวบ้านไปไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
อืม การเดินเกมของเขาเนี่ยมีการบอกว่าเขาก็เล่นแบบนี้แหละเริ่มจากยั่วยุเกิดการปะทะท้ายที่สุดนำไปสู่ศาลโลกจนเราต้องเสียปราสาทพระวิหารเรียนถามท่านกสิทธิ์ว่า
มันคนละบริบทมันคนละบริบทกันนะฮะเรื่องปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
เมื่อเท่าไหร่60 ปีที่แล้ว
ค่ะ
มันเป็นอีกบริบทหนึ่ง แต่เรื่องของการรวนเรหาเรื่องหาราวกับไทยมันเป็นอีกบริบทหนึ่งนะวันนี้โดยตระกูลฮุน นำโดยสมเด็จฮุนเซนสองเรื่อง มันคนละเรื่องนะครับมันต้องมาว่ากันเกี่ยวกับความเป็นมาเกี่ยวกับคดีปราสาทพระวิหารที่ศาลโลกความเป็นมาเป็นอย่างไรไอ้นี่มันต้องคุยกันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่จะเป็นบอกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่แล้วก็ไม่จริงครับมันคงจะผิดเพี้ยนประวัติศาสตร์และบริบทของโลกไปสักนิดหนึ่งอันนี้ต้องว่ากันอีกเวทีหนึ่ง
อ๋อแปลว่าไม่ได้หมายความว่าเขาเดินเกมเหมือนในอดีตแล้วผล
ไม่มันคนละบริบทจะไปเดินเกมกันได้ไงฮะ
อืมค่ะ
สถานการณ์มันไม่เหมือนกันเนี่ยและตอนนั้นเป็นเรื่องขอพิพาทที่มันแน่ชัดว่าปราสาทพระวิหารเป็นของใคร
อืม
ใช่ไหมครับ
แม้ว่า ค่ะแม้ว่าวันนี้พยายาม
แล้วก็เรื่องก็ไปที่ศาลโลกนะฮะ
อืม
มันก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียข้อผิดพลาดอะไรก็ว่ากันไปมันมีแผนที่มีข้อตกลงกับฝรั่งเศสคศ
ค่ะ
1907มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าโลกอดีตเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส
อืม
กับรัฐเอกราชเล็กๆประเทศด้อยพัฒนากำลังพัฒนาเมื่อ100 กว่าปีมาแล้วอำนาจต่อรองความสัมพันธ์ฝรั่งเศสคุกคามเขาอยากจะรับประทานประเทศไทยใช่ไหมหลังจากที่เขารับประทานเวียดนามลาวและกัมพูชาไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องไม่ลืมเรื่องนี้ว่าสถานะเมื่อ100
อืม
กว่าปีที่แล้วมันเป็นยังไงและที่เรารอดมาได้ ยืนยงเป็นประเทศเอกราช โดยพระมหากษัตริย์ของเราทั้งหมดมาเนี่ย เราต้องไม่ลืมประวัติศาสตร์อันนี้ แต่เราไม่ใช่เป็นประเทศมหาอำนาจเราไม่มีกำลังทหารเราไม่มีปืนใหญ่เราไม่มีเรือรบ
อืม
เราก็จำเป็นที่จะต้องรักษาเอกราชเท่าที่สติปัญญาและฝีมือของเรามีก็ต้องชมเชยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าเราสามารถที่ เป็นประเทศเอกราช หนึ่งในไม่กี่ประเทศของโลกนี้ตลอดประวัติศาสตร์การเมืองร่วมสมัยมาในช่วง 400-500 ปีที่ผ่านมา
อืม ทีนี้
แต่ณวันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ตัวต่อตัวระหว่างกัมพูชากับไทย
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสยาม
อือฮึ
หรือกรุงรัตนโกสินทร์กับเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสที่โหดร้ายทารุณ
อืม
ค่ะ พูดถึงแผนที่ค่ะเขาพยายามที่จะยืนยันว่าเขาใช้1ต่อ200,000เราใช้1ต่อ50,000และเขาก็พยายามที่จะเอาเรื่องนี้ขึ้นไปสู่ศาลโลกเอาละวันนี้ปะทะกันแล้ว
คือ มันก็เป็นสองระดับนะฮะก็เมื่อต่างคนต่างใช้แผนที่ด้วยเหตุฉะนั้นเหมือนถึงได้มี
อืม
MOU เป็นกรอบเจรจาปี 43 สมัยรัฐบาลชวนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ต้องมันก็เรื่องจะเอาแผนที่1:50,000 หรือ1:200,000 มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาก็ว่ากันไปสิครับ
ครับ
อืม
คู่ขนานกันไปมันก็มีเครื่องมือเครื่องใช้ทางเทคโนโลยีมากมายถ่ายภาพทางอากาศ โดยเครื่องบินโดยโดรนโดยไอ้ satellite ดาวเทียมแล้วก็เดินกับบนผืนแผ่นดิน แล้วก็เอาผลอะไรต่างๆเหล่านี้มาขีดเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็มาพลอตบนกระดาษแผนที่
อืม
มันต้องอีกหลายวิธีทางเพื่อจะได้หาข้อยุติร่วมกันแล้วในที่สุดเนี่ยจะใช้แผนที่เก่า หรือเถียงกันไม่จบก็ทำแผนที่ขึ้นมาใหม่เพราะเทคโนโลยีสมัยนี้มันมากมาย แล้วก็ประเทศที่จะให้ความช่วยเหลือมันก็มีมากมีองค์การสหประชาชาติ ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เทคโนโลยีในการจัดทำแผนที่สมัยนี้มันก็รุดหน้าไปมาก ก็จะเอาของเก่ามาแล้วมาทะเลาะกันในเรื่องของเก่าก็ทำกันว่าใหม่ก็ไปอีกวิถีทางหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ถือว่ามีสติปัญญากันแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปฟ้องร้องที่ไหนหรอกครับก็ต้องคิดว่าคนกัมพูชากับคนไทยก็มีสมองพอที่จะหา
อืม
ข้อยุติด้วยกันได้
อืม
ทำไมต้องไปพึ่งพาคุณพ่อฝรั่งเศสนะฮะ
เออ
ไม่ใช่พ่อพวกเราอีกแล้ว
อืม
เออใช่ครับใช่ครับแล้ว
ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับผมสะใจมากที่ท่านพูดแล้ว ถามท่านอีกหน่อยนะครับว่าทำไมเนี่ยเราถึงได้พอไปฟ้องสหประชาชาติเรากลัวทางผมไม่เห็นอิสราเอลมันกลัวเลยครับท่านยิ่งฟ้องมันยิ่งยิงเออ
มันคือคำว่ามันก็เป็นเรื่องที่ อันนี้ผมคิดว่าเป็นงานเฉพาะนะฮะของรัฐมนตรีต่างประเทศและกระทรวงต่างประเทศ
ครับ ครับ
ก็ต้องค่อยๆออกมาให้ความรู้ต่อประชาชน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าคิดอ่านอย่างไร จะไปหรือไม่ไปที่สหประชาชาติจะไปที่ศาลโลกไปยูเนสโกจะไปที่ประชุมสุดยอดของอาเซียนหรือไม่ด้วยเหตุผลอันใดก็ค่อยๆพูดจาค่อยๆอธิบายได้นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมฮะต้องให้ความรู้ต่อประชาชนอันที่สองก็ต้องรายงานคณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีนโยบายมาตรการออกมา อันที่สามก็ควรจะไปขอความเห็นชอบในหลักการจากรัฐสภา
อืม
เพราะว่าการที่จะไปทำอะไรเกี่ยวกับเขตแดน เรื่องอำนาจอธิปไตยในที่สุดแล้วเรื่องต้องไปจบลงที่รัฐสภา
อืม
ก็จะมีอีกตั้งหลายขั้นตอนทั้งภายในของเราเอง
อืม
แล้วก็การที่สองการมีท่าทีที่เราจะไปพูดที่สหประชาชาติหรือที่ประชุมอาเซียน หรือเราจะประกาศให้โลกทราบผ่านทางอะไรฮะ CNN
อืม
อืม
Google อะไรก็แล้วแต่ที่มันก็มีตั้งหลายช่องทางแต่เพียงว่านั่งทำการบ้านซะก่อน
ครับ ครับ อืม
ไม่ใช่พอ ฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตเขามาตะตุกหนวดเราเราก็ต้องดิ้นพล่าน
อืม
ไม่ใช่ฮะเป็นปลากัดหรือเป็นอะไรพวกนี้หรือเราเป็นจิ้งหรีดเราไม่ใช่จิ้งหรีดนะฮะเราเป็นคนไทย
อื ม
ใช่ครับ
เขาจะบ้าจะบออะไรเราไม่ต้องไปเต้นแรงเต้นกาด้วยเราก็ไปตั้งสติสักนิดหนึ่งค่อยคิดอ่านประชุมปรึกษาหารือกัน
ใช่ อืม
หาข้อยุติร่วมกันแล้วก็ชี้แจงต่อสาธารณชนแล้วก็ชี้นำความไปกราบเรียนรัฐสภาครับ
อืม
นั่นคือตัวแทนของพวกเราทั้งหมด
อืม
ค่ะ คือตอนเนี้ยอารมณ์ของคนในชาติเดือดมากค่ะ โดยเฉพาะที่เขามายิงจรวดใส่โรงพยาบาลเอยมีเด็กเสียชีวิตเอยถึงขั้นเรียกร้องให้เราถล่มกัมพูชาไปเลยเราทำได้ไหมคะ
ก็คงสองเรื่องด้วยกันนะฮะอันที่หนึ่งทางแม่ทัพบกแล้วก็โดยเฉพาะ
ครับ
ผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็รวมกับแม่ทัพภาคที่สอง
ครับ
ก็ตอนนี้ทำไมไม่ขึ้นจอเลยครับ
เออ
ออกมาชี้แจงต่อประชาชนว่าการสู้รบปะปลายมาในช่วงเดือนสองเดือนแล้วก็โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
มันยิงกันกี่จุดใน4จังหวัด
อืม
แล้วก็ทางฝ่ายกัมพูชามันยิงกับทหารไทยหรือมันยิงโรงพยาบาลวัดวาอาราม
เออ เออ
แล้วก็โรงเรียนของไทยก็เอาขึ้นแผนที่ชี้แจงให้ทราบสิครับใส่ไปในเว็บไซต์ก็ได้โซเชียล
อืม
เออ
มีเดียเยอะแยะไปหมด
เออ
อืม
กับอันที่สอง ถ้าเผื่อเขายิงมา30นาที แล้วตั้งแต่นาทีที่31แล้วทำไมกองทัพไทยถึงไม่ยิงตอบทั้งที่ก็รู้ว่ารถถังมันอยู่ที่ไหนของเขมรปืนใหญ่อยู่ที่ไหนปืนกลอยู่ที่ไหนแล้วเครื่องบิน
เออ
F-16 เนี่ยบินขึ้นไปเที่ยวหรือว่าไปถ่ายรูปหรือไปทิ้งระเบิดกับที่มั่นของกัมพูชาก็มาเล่าให้ฟังสิครับว่าเมื่อวานนี้24ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น การสู้รบเป็นยังไงเราทำลายฝ่ายกัมพูชาไปได้มากน้อยแค่ไหน
โอ
อืม
แล้วก็มีภาพทางอากาศก็ถ่ายได้เนี่ยรถถังพังไปกี่คันปืนใหญ่หมดไปเท่าไหร่ทหาร
้
เขมรตรงอยู่ค่ายทหารมันถูกพังหรือไม่ก็เอาข้อเท็จจริงอันนี้มาชี้แจงประชาชนก็จะหายหวาดหวั่นนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งอันที่
เออ
ค่ะ
สองรัฐบาลก็ต้องรวบรวมสถิติโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง4จังหวัดว่า เสียหายเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่
อืม เออ
คนตายเท่าไหร่บาดเจ็บเท่าไหร่อันนี้ก็รวบรวมเป็นตัวเลข เพื่อที่จะ ขอเรียกร้องให้ทางฝ่ายกัมพูชาชดเชย
อืม
แล้วก็นำเอาข้อมูลของความโหดร้ายของทหารเขมรแทนที่ยิงกับทหารไทยกลับไปยิงชาวบ้าน
อ่า
ก็ไปชี้แจงที่สหประชาชาติได้ไปชี้แจงที่อาเซียนได้
อ่า อืม
พอประกาศให้โลกได้รู้กันทั่วโลกก็ไม่เห็นมันมีปัญหาแต่ต้องเร่งรีบทำการบ้าน
อืม
ค่ะ
โอ้โห
ใช่ไหมฮะเหรอ
ครับ เห็นด้วยเลยครับแล้วก็หมายชอบมากนี่ท่านตบหน้ารัฐบาลให้กับผมเลยนะครับเนี่ย <laughs> ตบหน้า
มันต้องทำงานให้มันเป็นหน่อยคือเรามันก็ทนทุกข์ทรมานจากความไม่เอาไหนของคณะรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยที่ต้องรับรองรับความจริงก่อนซะก่อน
ฮะ ครับ ครับ
อืม
นะฮะรัฐมนตรีทั้งหลายก็ไร้ฝีมือตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาแต่ว่าก็ต้องเร่งปรับปรุงตัว เพราะว่าก็เต็มไปด้วยที่ปรึกษาเก่งๆกันทั้งนั้นมีชื่อเสียงกันทั้งนั้น
อืม อืม
อืม
แต่ว่าที่ปรึกษาเพื่อจะสอพลอหรือที่ปรึกษาเพื่อจะให้ความรู้
อืม
แล้วก็ชักชวนให้ทำในสิ่งที่ดีงาม
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ทุกคนก็ต้องปรับปรุงตัวหมดนะฮะทั้งคณะรัฐบาลรวมทั้งข้าราชการระดับสูงด้วยต้องกล้าพูดกล้าทำต้องมีสันหลัง
อืม
ท่านปลัดกระทรวงทั้งหลาย
เออ
อือฮึ
เห็นด้วยเลยโอ้โหวันนี้ท่านแน่นอนมากเลยผมชอบมากเลย
ค่ะ
เออจริงๆเลยครับพูดตรงๆอย่างนี้เลยให้มันรู้แล้วรู้รอบไปเลยว่ารัฐบาลแม่งบอกมีไกลโอ้โห
อืม
ไม่ได้เรื่องเลย
ค่ะทีนี้คืนนี้ค่ะจะมีการประชุม UNSC นะคะเห็นว่าเวลาประเทศไทยเนี่ยประมาณตี 2มุมมองของท่านกษิตคาดหวังและผล
ก็ไม่มีประเด็นอะไรฮะผมเองก็ได้เคยนำคณะผู้แทนไทยไปชี้แจงที่ UNSC ช่วงที่มีปัญหากันมาก
ครับ
ก่อนที่เราจะไปที่ศาลโลกกับกัมพูชา
ครับ
นะทางฝ่ายเขาก็มีรัฐมนตรีของเขาตอนนั้นฮอนำพง
ฮะ
แล้วก็คนที่พาเราไปกันทั้งสองคนคือผมกับฮอนำพงก็อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซีย
อืม
ใช่ไหมฮะมาตี้นากากาวะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นประธานอาเซียนเราทั้งสามก็ไปปรากฏตัวที่
ครับ ครับ
UNSC
ครับ
ก็ต่างคนต่างอธิบายก็มีการโต้เถียงด่าทอกันมั่ง แต่ผมก็แน่ใจว่าตอนนั้นข้อมูลของเราแน่ชัด
อ่า
สมเหตุสมผลถือว่าเราเป็นฝ่ายชนะต้องชมตัวเองสักนิดหนึ่ง
แหมดีเชียร์ด้วยครับเชียร์ด้วย
ใช่ไหมฮะอันนี้ไปเช็คได้เพราะมันอยู่ในข่าวทีวีเยอะแยะมากมายเป็นหลักฐานว่าผมได้พูดอะไรทางนู้นเขาพูดอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมจำได้ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเผื่ออย่างนั้นแล้วเที่ยวนี้จะไปกลัวอะไรล่ะครับเราก็มีเอกอัครทูตผู้แทนถาวรเราที่
ใช่ครับผมจำได้ครับ เออ
UN
อ่า
ก็ส่งข้อมูลไปให้เขาไปชี้แจงโต้กับทางทูตของฝ่ายเขมร
อ่า
เขาจะขนกันมาทั้งคณะรัฐมนตรีก็ไม่ไรเราใช้ทูตเราคนเดียวก็เก่งแล้วไม่ต้องห่วง
อืม
เออ
อืม ทีนี้มีข่าว
ใช่ไหมเราก็จะมีท่าทีให้มันแน่ชัดและสิ่งที่เมื่อกี้คุณถามผม
ครับ
มันก็จะเป็นข้อมูลดิบให้กับท่านทูตของเราได้พูดอย่างเต็มที่ว่าอะไรเป็น
ค่ะ
อืมอืม
อะไร
อืม
ใช่ไหมฮะเด็กตายไปกี่คนเด็กบาดเจ็บกี่คนโรงเรียนพังไปเท่าไหร่
อืม
โรงพยาบาลเป็นยังไงแล้วทำไมเราต้องขน คนออกมาไปอยู่ที่สนามกีฬาช้างตั้งแสนกว่าคน
อืม
อืม
ครับใช่เลยครับใช่ครับ
ใช่ไม่ใช่นะฮะแล้วเราจะวางแล้วก็ทหารก็ต้องมาออกด้วยว่าณวันนี้จะวางกองกำลังกันยังไง
อืม
และถ้าเกิดมันยังค้างคาปะทะกันอยู่คิดที่จะทำลาย
อืม
รถถังปืนใหญ่ปืนกล เครื่องยิงจรวดระยะสั้นของกัมพูชาให้มันราบนาศูนย์ไปไหม
อืม
ทำไมไม่ทำหรอกเพื่อ
อืม
เออ
กัมพูชาในอนาคตต่อไปจะได้ไม่กล้าเงยหัวขึ้นมาถ่มน้ำลายรถประเทศไทยอีก
เออ โอ้โห
อืม ค่ะ
อันเนี้ยเจ๋งเลยสุดยอดเลยนะครับมันเรื่องจริงเนี่ยมันอย่างเงี้ย
อืม
ชี้แจงมาสิเราจะได้เข้าใจผมก็เป็นทหารคนมันก็ด่าอยู่เนี่ยแหละทำไมมึงไม่บอกอะไรเลยวะเออ
ครับ มา
ค่ะทีนี้ดูเหมือนก็มีความพยายามจะเจรจากันอยู่เหมือนกันนะคะทางคุณอันวาในฐานะประธานอาเซียนก็ดูร้อนๆอยู่ก็เห็นว่าจะมีการพูดคุยมีการพูดคุยกันกับคุณทักษิณว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์กับทางสมเด็จฮุนเซนแต่ทีนี้อ่า
คือ เป็นงี้
แต่
การเจรจาเนี่ยนะฮะที่จะเริ่มหยุดยิงหรือจะเริ่มเจรจาสันติภาพ
ค่ะ อ่า
ปรับความสัมพันธ์เนี่ยมันมีได้3ระดับ
ค่ะ
ครับ
ระดับที่1คือตัวต่อตัว
ครับ
ระหว่างไทยกับกัมพูชา
ครับ
นะฮะจะเป็นนายกรัฐมนตรีผู้รักษาการรัฐนายกรัฐมนตรีจะรัฐมนตรีหนึ่งใดหรือจะอดีตข้าราชการระดับสูงหนึ่งใดก็ได้พูดกันทางฝ่ายกัมพูชา นะฮะมันก็มีวิธีที่พูดกันอย่างเงียบๆใช่ไหมฮะ quiet diplomacy
ครับ ครับ
อืม
หรือจะนัดหมายกันให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าไปพบกันที่สิงคโปร์ไหมไปพบที่กัวลาลัมเปอร์ไหม
อ่าครับ
แล้วก็พูดกันสองฝ่ายนะฮะอันนั้นเป็นอันหนึ่งส่วนอีกที่สองคือในระดับภูมิภาคก็คือในกรอบของอาเซียน
ครับครับ ครับ อ่า ครับ
และวันนี้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมเขาเป็นประธานอาเซียนอยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
เขาก็เริ่มเผยตัวออกมาแล้วว่าเขาอยากจะไกล่เกลี่ย
ครับ
อืม
เขาก็เชิญผู้แทนของฝ่ายไทยผู้แทนของกัมพูชาไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ก็ทำได้
ครับ ครับ
นะส่วนอันที่ระดับที่3ก็คือที่สหประชาชาติโดยเฉพาะที่ UNSC นะวันนี้
ครับ
มันก็ดำเนินการกันไปให้ทั้ง3ระดับ
อื ม
แต่ว่าฝ่ายไทยต้องมีท่าทีที่แน่ชัดว่าพูดสองฝ่ายก็
อืม
เหมือนกัน กับที่พูดที่ประชุมที่อันว่าจะพูดและไปพูดที่สหประชาชาติหมายความว่าเราต้องมีเอกสารนโยบายและท่าทีสถิติข้อมูลที่แน่ชัด
ครับ
เกี่ยวกับพฤติกรรมอันไม่งามของฮุนเซนและทหารของเขา
อืม
ที่มาฆ่าเด็ก
อืม
อืม
ทำลายวัดวาอารามโรงเรียนโรงพยาบาลร้านอะไรค้าร้านค้าเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรนี้ก็
เซเว่น
ฮะฮะ
ค่ะ
ว่ากันไป
ฮะ
อา ที่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าเขาโหดร้ายมากๆเพราะว่าเขาไม่ได้รบกับทหารก็มาทำลายร้านฆ่าโหดประชาชนถือว่าเป็นอาชญากรรมสงคราม
เออ
เออ
เป็นอาชญากรรมสงครามนะฮะเป็น
เข้าข่ายแล้วใช่ไหมคะ
war crime นะครับ
เออเอาอย่างเรา
และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยข้าการที่กระทรวงต่างประเทศและที่กระทรวงกลาโหมก็ควรจะคิดอ่านเหมือนกับผม
เออ เออ
ถ้าเผื่อไม่ได้คิดอ่านไม่ได้มีมุมมองอันนี้ก็ถือว่าใช้การไม่ได้
เออเอาไทยทำอย่างนี้ก็ขอให้จับไอ้ฮุนเซนได้ดิครับเนี่ย
อืม
มันก็ไม่เป็นไรฮะจะไปจับมันทำไมฮะไปขังที่ไหนคนชั่วไปเก็บไว้ที่ไหนมันไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยให้เขาอะไรอึดอัดใจขาดอยู่ที่พนมเปญไม่เป็นไรหรอกครับเขาก็อายุ
เหรอ เออ
เออ
มากแล้ว
ฮะ
เขาก็อยู่ไปในโลกเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของกัมพูชาแต่ไม่เคยสมหวังสักทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
เขาก็ทนทุกข์ทรมานอยู่ในหัวใจของเขาปล่อยเข้าไปฮะ
ครับ
ให้เขารบกับคุณทักษิณกันสองคนต่อไป
อืม <chuckles> เห็นกองทัพภาคที่2ค่ะบอกว่าถ้าหากต้องการหยุดยิงเนี่ยให้เลิกนำเรื่องพื้นที่พิพาทขึ้นสู่ศาลโลกและ
<laughs>
คืออย่างนี้ฮะผมคิดว่าเรื่องกองทัพภาคที่สองออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ไม่ได้
โอ
ครับ
เพราะว่าเรื่องเขตแดนไม่ใช่เรื่องของแม่ทัพภาคที่สองหรือกองทัพภาคที่สอง
้
เออใช่ใช่
นี่มันเป็นเรื่องของรัฐบาลเป็นเรื่องของกระทรวงต่างประเทศ
เออ
นะฮะอย่า
อืม
เออ
ไปล้ำเส้น
เออ
สิ่งที่กองทัพภาคที่สองร่วมกับกองทัพบกทั้งหมดจะทำคือว่ามีความพร้อม ในเรื่องการป้องกันอธิปไตยและบูรณภาพเหนือดินแดนของไทยหรือไม่ป้องกันประชาชนได้หรือไม่
อืม
และขณะนี้
อืม
เออ
พร้อมว่าถ้าเผื่อทางฝ่ายกัมพูชาบุกเข้ามานี่พร้อมที่จะทำลายล้างกองทัพกัมพูชาใน4จังหวัด
เออ
ได้หรือไม่
เออ
หรือว่าตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา700กิโลเมตร
อืม
เออ
มีหน้าที่รบมีหน้าที่ป้องกันประเทศอย่ามาแอมอย่ามายุ่งในเรื่องเขตแดนไม่ใช่หน้าที่
อืม
โอ้ชัดมาก
อันนี้ปล่อยให้กระทรวงต่างประเทศเขาว่าไปไม่งั้นมันสับสนโอลหม่านกันไปหมดครับ
เออใช่ชัดมากเลยครับเรื่องเนี้ยต้องแถลงอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าเลยนะว่าผมเนี่ยจะขอป้องกันทางลุกบุกพนมเปญแม่งเลยเอออย่างเงี้ยหน้าที่คุณเอาสิป้องกันทางลุกอ่ะ
อืม
เออ
งั้นนี่ก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลกับกองทัพ ไม่ใช่เนื้อเดียวกันเป็นคนละเนื้ออย่างชัดเจนใช่ไหมคะกับท่าที
ผมไม่ฮะผมไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าผมก็ไม่ใช่เป็นแฟนคลับของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมานานแล้ว
ครับ
อืม
ผมไม่ใช่แฟนคลับของคุณนะเอาไปเป็นว่าก็ในเมื่อมีศูนย์ปฏิบัติการกลางอยู่ที่กระทรวงกลาโหมใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ที่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเป็นหัวเรือใหญ่ นะฮะนอกจากนั้นมันก็มีศูนย์ที่เราหน่วยราชการทั้งหลายจะมาปรึกษาหารือกันก็คือที่สำนักงานเลขาธิการอะไรคณะมนตรีความมั่นคงสมช.
อืม อาค่ะ
มันก็มีก็ไปคุยกันที่สมช.ก็ได้นี่ฮะว่าแล้วก็ประสานแล้วก็ออกมามีท่าทีร่วมกัน
เออ
อ
เออ
แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าใครจะให้สัมภาษณ์ไม่ใช่วันนี้โฆษกกองทัพบก
า
เออ
พรุ่งนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมมะรืนนี้คุณภูมิธรรม
เออ เออ
อาอีกทีหนึ่งคุณจิรายุ
แล้วมาก็มีโฆษกของรัฐบาลที่ทำเนียบแล้วก็มีแม่ทัพนายกองออกมามันก็สับสนอลหม่านกันไปหมดมันต้องมีคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ค่ะ อา
เออ
แล้วก็ข้อมูลมันก็ต้องเหมือนกันไม่ใช่ใครมโนขึ้นมาแล้วก็ออกมาพูดเลอะเทอะ
อืม อืม
เออ
เหมือนตอนโควิดใช่ไหมคะที่มีสบค
ก็โควิดมันก็เลอะเทอะให้มันก็เลอะเทอะมาตลอดทุกเรื่องนะฮะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันก็ออกมาแย่งกันพูดมาหาเสียงหา
อา
เออ
แสงแล้วก็ไม่มีสาระกันทั้งนั้นนะฮะ
เออผมเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรี
ท่านก็ทราบกันดีอยู่
ผมเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีนะครับโอ้โหแหมไอ้วันนี้ ท่านสอนรัฐบาลได้เยอะเลยเดี๋ยวต้องส่งให้รัฐบาลมึงเอาไปทำบ้างไอ้หอเขาอุตส่าห์สอนแล้วมา
ไม่ใช่แล้วครับจะได้แนะนำด้วยความถ่อมตัวและด้วยความเคารพครับ
แหมชัดเจนค่ะท่านคะ
โอ้ชัดเจนมากครับท่านยังคมแรงเหมือนเดิมครับด้วยความนับถือครับ
ขอ
<laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับโชค
ค่ะสวัสดี
ท่านครับสวัสดี
ดีครับ
ค่
ครับสวัสดี
ขอบคุณท่านผู้ฟัง
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับครับ
สุดยอดเลยเห็นปะเนี่ยคนตรงไปตรงมาอย่างนี้ดิถึง เคยร่วมกับเรามาไม่ใช่ร่วมกับเรามาเราไปร่วมกับเขามาสมัยก่อนนะ
อืม
เอากันชัดๆเลยแม่ทัพห่วยกับห่วยไม่ได้ลบห่วยนะพูดจาเลอะเทอะไปยุ่งคนอื่นก็ว่า
คือ ดูเหมือนเป็นปลาคนละน้ำไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันอา
เออ เอ อ เนี่ยก็ถูกต้องนะโฆษกมันควรจะมีคนเดียวมันก็พูดกันชิบหายหมดของมันมีแค่สองตัวไอ้ฮุนหมาเน็ตกับฮุนเซนมันพูดเละเทะเลยของเราก็ไม่ได้เรื่องเลยทักษิณไปทางภูมิธรรมไปทาง
อืม อืม
แม่อุ้งอิงยิ่งไปอีกทางหนึ่งใหญ่โอ้โห ฝีมือนายกเขมรแม่งไปร้องUN มั่วเลยฝีมือนายกเราโดนโจมตีร้องไห้ แล้วมันจะไปสู้กันยังไงวะเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยแม่ง
เพราะฉะนั้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ติดตามสถานการณ์นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 Siamthai รวมไปถึงฝากน้ำก้านตองไว้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งยวดให้กับเราชาว 13 Siamthai และขอบคุณช่างผมนะคะ จาก Quinly Beauty นะคะ ไปกันได้พิกัดอยู่ในปั๊มปตท.ถนนรามอินทรากม3 โทรสอบถามได้ที่ 0959946262 0959946262 นะคะ
เฮ้ยอยู่ในปั๊มไม่ได้จรวดมาลงกลางกระบาลว่าไงอ่ะเฮ้ยในปั๊มไหวเหรอ
อันนี้มันน่าจะหลายร้อยกิโลเมตรอยู่นะ <laughs> น่าจะมาไม่ถึงค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ